สตุมาเตภวัต ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจัง ตาปจายโนจัตตารโอธรรม วันตันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัต โกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกโรคพยา โกาสาตุจุปัฏฐวะอเนกา ตารายาปิวินาสันตุจเต ชยเส ทนังลาภังโสติภยัง ริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยาสว สัตวัน จะอายุจะสิ สิทธิภวัน ภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา สทาสุติภวันตุเตภวตุสัพ พารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทาโส วันตุเตภวตุสัพพมังคารัง อันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต สาธุ ทานคารวะนี่ เอาไว้ตอนเช้านะ ตอนที่เราถวายภัตตาหารเสร็จตอนนั้นจะให้ คารวะขอเข้ามาคณะสงฆ์ทั้งหมด เพราะว่า เราจะได้อำลาพาจากกันเนาะเดี๋ยวพวกเรากราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอะหังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังอะหังวันทามิ กราบครูบาอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง กราบ ญาติโยมกราบคณะสงฆ์ หรือกราบแล้ว เอากราบไหมกราบ กราบ กราบสาธุ กาขอทำความเข้าใจนิดหนึ่ง เพื่อไม่เป็นการรบกวนสถานที่นานจนเกินไป เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่ง อาตมาจะให้สัญญาณ รวมเพื่อทำภัตกิจฉันภัตตาหาร ก็คงจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำกิจกรรมเหมือนเดิม ในการรับภัตตาหารนะ แล้วก็ญาติโยมท่านไหนอยากใส่บาตร ก็ก็ใส่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะ ให้ใส่บาตรรอบรอบตรงนี้เท่าที่เท่าที่ได้นะ โต๊ะอาหารได้แจ้งถนนว่าจะตั้งถนน เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยค่อยเคลียร์พื้นที่อีกที เริญพรท่านผู้ว่า